ต่อกันนะครับน้องๆมาข้อแปดครับเขาบอกว่าจากประเด็นเรื่องของระบบการศึกษานะครับในประเทศแห่งหนึ่ง โอเคประเทศแห่งหนึ่งนะยังคงเป็นที่ถกเถียงกันว่าสมัยมันระบบมันล้าสมัยจังทำไมสอนให้เด็กรู้ทุกอย่างที่เอาไปใช้ประโยชน์ในชีวิตจริงได้ยากมากครับสิบแปดปีที่เราอยู่ในระบบการศึกษามา น่าเศร้าเรารู้ว่าหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองแต่ไม่รู้เลยว่าอะไรบวกอะไรเท่ากับรายได้ที่สามารถเลี้ยงตนเองได้แล้วก็เลี้ยงครอบครัวได้จริงนะครับทำไมไม่สร้างระบบการศึกษาที่สอนให้สร้างรายได้ได้ถูกต้องให้กับนักเรียนนักศึกษาเมื่อทุกคนมีรายได้ก็จะได้เสียภาษีกับทางรัฐไงประเทศชาติจะได้ยิ่งพัฒนาไม่ใช่หรือนะครับเขาถามว่าเรามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับอ่ะข้อที่หนึ่งครับระบบการศึกษาถูกออกแบบเมื่อเพื่อมาเพื่อสร้างพนักงานประจำสร้างพนักงานประจำให้นายทุนตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เราแค่ต้องเข้าใจระบบและรู้วิธีที่จะเอาความรู้ไปต่อยอดอ่ะอันนี้ข้อหนึ่งนะครับข้อสองครับถ้าสอนให้ทุกคนเป็นผู้ประกอบการทั้งหมดก็จะไม่มีแรงงานขับเคลื่อนประเทศครับต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ รวมของประเทศเป็นสำคัญอือฮึ ข้อสามครับควรเข้าใจว่าระบบการศึกษามันคือธุรกิจครับการเรียนคือการลงทุนอ่า หรือเปล่าครับระบบบางอย่างก็ยากที่จะแก้ไขต้องปล่อยให้มันเปลี่ยนไปตามกาลเวลา โอเคข้อห้าครับถ้าไม่ชอบระบบรัฐปัจจุบันก็มีโรงเรียนเอกชนแล้วก็โรงเรียนนานาชาติต่างๆให้เลือกนะครับประมาณนั้นอ่ะโอเคเอาข้อไหนดีน้องๆนะครับอ่ะเรามาวิเคราะห์กันทีละอันก่อน อย่างแรกก่อนเลยครับอ่าข้อสี่เนี่ยบางระบบเนี่ยถ้าแย่เอ่อถ้า แก้ยากก็ต้องปล่อยไปตามเวลาเออมันพี่เห็นมีน้องตอบข้อนี้ด้วยเอ่ออันนี้จริงไหมเอ่อ ตามหลักแล้วก็คือบางอันถ้ามันแก้ไม่ได้ก็อาจจะต้องเป็นข้อสี่จริงนะอาจจะนะพี่ใช้คำว่าอาจจะนะแต่น้องต้องดูด้วยว่าในบริบทในห้าช้อยเนี้ยตัวไหนดี ดีนะมันอาจจะมีข้อที่ดีกว่าข้อสี่ก็ได้นะครับเพราะว่าบางอันมันแก้ไม่ได้ก็อาจจะต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกาลเวลาในการแก้ไข นะครับแต่ว่าเราต้องแก้ก่อนนะโอเคนะถ้าแก้แล้วมันเกินกำลังความสามารถเราโอเคก็อาจจะต้องอุเบกขาบารมีน้องๆก็คือปล่อยตามข้อสี่ครับข้อห้าเนี่ยถ้าไม่ชอบระบบรัฐปัจจุบันก็มีโรงเรียนเอกชนแล้วก็นานาชาติให้เลือกอันนี้ก็อาจจะเป็นทางเลือกนะครับ ทางเลือกเป็นทางเลือกเออดีไหมทางเลือกทางเลือกก็คือปัญหายังคงอยู่น้องๆปัญหามันคือระบบรัฐใช่ป่ะ ใช่วิธีที่ห้าเนี่ยจะเป็นวิธีที่เอ่อตามหลักจริงๆแล้วอ่ะเราจะชอบใช้กันใช่ไหมในชีวิตจริงเพราะว่ารู้สึกว่าปัญหาหลักเนี่ยมันแก้ไม่ได้เฮ้ยถ้างั้นฉันก็ไม่อยากยุ่งกับปัญหาหลักฉันปลีกตัวออกมาดีกว่านะครับมันก็คล้ายๆกับอาการสมองไหลนะประมาณนั้นโอเคนะอ่ะอันนี้คือภาวะของข้อห้านะก็คือถ้าเราแก้ไม่ได้เราก็ออกมาดีกว่าประมาณนั้นอ่ะชีวิตจริงจะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมอ่ะเราหาสิมีอะไรที่มันได้ได้ดีกว่าข้อข้อสี่ข้อห้าไหม และดูยากอยู่นะข้อนี้ อ่ะฮะข้อสามครับคิดว่ามันคือธุรกิจการเรียนคือการลงทุนอันนี้ก็อาจจะเป็นความจริงนะครับแต่อะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินเรามักจะไม่ตอบน้องๆใช่ นะครับเพราะว่าปกติแล้วเอ่อคนที่เป็น แนวแนวในการวัดนะครับเขาจะเรียกเน้นในเรื่องของความสามารถพัฒนาฝีมือพัฒนาทักษะนะครับจะไม่ค่อยเน้นในเรื่องของผลประโยชน์ทางด้านเรื่องของการเงินนะประมาณนั้นใช่อ่ะข้อสองครับถ้าสอนให้ทุกคนเป็นผู้ประกอบการทั้งหมดอืม ก็จะไม่มีแรงงานขับเคลื่อนประเทศนะครับโอเคต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ต่อส่วนรวมของประเทศสำคัญอ่ะข้อสองเหมือนดูดีนะแต่ว่าจริงๆแหละมันเหมือนกับมันพูดเป็นผลประโยชน์รวมโดยรวมของประเทศเป็นสำคัญใช่ผลประโยชน์ของใครครับนายทุนหรือเปล่า อ่าคิดว่าฉันไม่รู้เหรอประมาณนั้นครับคือมันมองได้สองแง่สองแง่น้องๆข้อสองอ่ะใช่อาจจะเป็นผลประโยชน์ประเทศโดยที่นายทุนแอบอ้างเพื่อให้คนทำงานต่อไปนะครับใช่ไอ้เรื่องของอ่าเป็นผู้ประกอบการทั้งหมดเนี่ยจริงๆอันนี้มันเหมือนกับเป็นการกีดกันน้องๆใช่ถ้าทุกคนเป็นผู้ประกอบการทั้งหมดก็จะมีปัญหาสิจริงๆอ่ะทุกคนสามารถเป็นไปได้นะครับอยู่ที่ว่าเราจะเป็นหรือไม่เป็นนะเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกนั่นเองนะครับเพราะนั้นข้อสองอ่ะพี่ก็แลดูเหมือนกับไม่เอาแล้วกันนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้มันตีความหมายได้ก็คืออาจจะเป็นผลประโยชน์ของนายทุนนั่นเองนะครับส่วนข้อหนึ่งเนี่ยอ่ะฮะระบบถูกออกแบบมาเพื่อให้สร้างพนักงานประจำอ่ะฮะให้นายทุนตั้งแต่แรกอันนี้ก็คืออาจจะจริงนะเขาเอาความจริงมาพูดถูกป่ะครับเพราะว่าระบบเนี่ยเขาก็เน้นในเรื่องของเข้าสู่ระบบเป็นพนักงานประจำนะครับอ่ะอันนี้คือการปรับตัวน้องๆนี่ เราต้องเข้าใจระบบว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นะแล้วเราจะเอาความรู้ของเราเนี่ยไปต่อยอดได้อย่างไรนะครับก็คือเราอยู่ในระบบนี้แหละแต่ว่าเราก็เรียนรู้แล้วก็เราก็จะต้องการพัฒนาฝีมือใช่ข้อหนึ่งเนี่ยน่าจะดีกว่าสาม สี่แล้วก็ห้านะครับเพราะว่าสาม สี่ ห้ามันเหมือนกับว่าเป็นการเออเป็นไงก็ตามนั้นฉันก็สังคมมันเป็นงี้ใช่ไหมระบบมันเป็นงี้ฉันก็ไม่เอาแล้วกันฉันก็ปล่อยฉันก็ชิ่งประมาณนะครับส่วนข้อที่หนึ่งเนี่ยมันเหมือนกับว่าฉันมันเหมือนกับพยายามสู้ก่อนนะครับน้องๆพยายามสู้แล้วก็เรียนรู้ ใช่พี่ว่าข้อหนึ่งน่าจะดีกว่านะครับอันนี้คือในอุดมคติเลยนะก็คือพยายามอ่าสู้แล้วก็เรียนรู้นะครับแต่ว่าในชีวิตจริงอ่ะพี่บอกเลยว่าถ้าระบบมันแย่เขาจะออกนอกระบบกันทั้งนั้นนะอ่าพอได้เดียนะครับตอบหนึ่งนะ ต่อมาครับก็คือมีคำกล่าวในอดีตว่าความรู้ที่ดีก็คือต้องเก่งให้ลึก เป็นเฉพาะด้านไปครับอย่าเก่งแบบเป็ด รู้ไปหมดแต่ทำได้เพียงผิวเผินครับในยุคปัจจุบันนายจ้างมักชอบจ้างคนที่รู้กว้างแบบเป็ดครับเพราะว่ามันต้นทุนถูกใช่ป่ะ ถึงไม่รู้ลึกมากแต่พอทำงานได้ก็กลับหางานได้ง่ายกว่าคนที่รู้ลึกแต่แคบนะครับถ้ามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับข้อที่หนึ่งครับ โอเคความเอออันนี้จริงๆก็คือเคยมีน้องมาปรึกษาพี่เหมือนกันครับว่าจะเลือกคณะที่แบบว่ากว้างดีหรือว่าคณะที่แคบแต่ลึกดีนะครับอันนี้ก็ต้องดูบริบทว่าเราอยากทำอะไรนะประมาณนั้นถ้าอยากจะปรึกษาพี่ได้ก็ <laughs> ค่อยมาปรึกษา เชิงลึกได้นะครับประมาณนั้นโอเคอ่ะเรามาดูช้อยกันก่อนข้อที่หนึ่งครับควรเลือกเรียนคณะที่จะออกไปทำงานได้ กว้างมากกว่างานที่แคบนะครับ ข้อสองครับคนที่รู้กว้างแต่ไม่ลึกครับนายจ้างชอบเพราะต้นทุนถูกทำงานได้หลากหลายอ่าโอเค คนที่รู้ลึกเอ่อคนที่รู้แคบแต่ลึกครับถึงงานจะน้อยกว่าแต่ผลตอบแทนมักจะมากกว่าอันนี้พี่เอาออกเลยนะเกี่ยวเรื่องของผลตอบแทนเนี่ยเอาออกเลยนะครับ ใช่คนที่รู้ลึก รู้แคบแต่ลึกครับจะมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่คนอ่ารู้กว้างลึกไม่สามารถทำได้ ข้อห้าครับคนที่รู้กว้างแต่ไม่ลึกก็สามารถ ลงลึกความรู้แต่ละให้เก่งทุกด้านได้อ่ะฮะ โอเค สี่กับห้าเนี่ยมันเหมือนกับมันพยายามสู้กันอยู่นะครับประมาณนั้นข้อที่หนึ่งควรเลือกเรียนคณะที่จบไปทำงานอันนี้เหมือนกับเป็นผลประโยชน์ของตัวเองแต่ว่าความจริงก็อาจจะใช่นะเพราะว่าทุกอย่างมันก็ต้องใช้เงินในการขับเคลื่อนใช่ไหมแต่ละดูเหมือนกับเป็นเราเราเรียนคณะที่กว้างเพื่อผลประโยชน์ตัวเองใช่ไหม ข้อหนึ่งก็เลยเอาพี่เอาออกก่อนแล้วกันนะครับเอ่อคนที่รู้กว้างแต่ไม่ลึกนายจ้างชอบเพราะต้นทุนถูกอันนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของพวกผลกำไรอะไรเงี้ยพวกผลกำไรหมอจะไม่ค่อยเน้นนะครับจะพยายามเลี่ยงเลี่ยงตอบประมาณนั้นเหลือสี่กับห้าแล้วน้องๆครับรู้แคบกับลึกกับรู้กว้างโอเคนะอ่ะก็คือเรามีความรู้ลึก กับเรามีความรู้กว้างใช่แล้วเราก็ค่อยลงให้มันลึก ทีละอันนะครับใช่ ก็คนที่ลึกเนี่ยคนอื่นจะทำไม่ได้โอเคอ่ะน้องๆว่า เราจะเอาข้อไหนดีครับ ข้อห้าน่าจะดูดีกว่าหรือว่าข้อสี่น่าจะดูดีกว่า นะครับอ่ะพี่บอกเลยแล้วกันนะครับในชีวิตจริงหรือว่าในวงการที่แบบว่า เอ่อที่เขาเน้นในเรื่องของไอ้พวกตรงนี้นะครับสิ่งที่เขาโฟกัสนั่นก็คือการที่เรารู้ลึกนะครับใช่รู้ลึกแล้วก็เก่งเฉพาะด้านไปน้องๆน้องเคยเห็นไหมว่ามันมีหมอเฉพาะทาง ตอนแรกก็เป็นหมอ จี พี ทั่วไปทำได้ทุกอย่างรักษานู่นรักษานั่นรักษานี่แต่ไม่เก่งสักอย่างหนึ่งแล้วท้ายที่สุดทำไมมันจะต้องมีหมอเฉพาะทางหมอเฉพาะทางก็คือเขาจะรักษาด้านนั้นอย่างเดียวไปเลยครับก็จะเก่งด้านนั้นอย่างเดียวไปเลยเพราะนั้นประสบการณ์ด้านนั้นก็จะเยอะมากนะครับการแน่นอนว่าไอ้พวกข้อห้าเนี่ยมันจะอารมณ์ประมาณคล้ายๆหมอ จี พี น้องๆ ใช่ที่รู้เยอะครับประมาณนั้นแล้วเราก็พยายามฝึกทุกด้านให้เก่งคำถามคือในชีวิตจริงอ่ะมันทำได้หรอ ในชีวิตจริงมันทำได้แต่ว่า สิ่งที่มันยากก็คือตัวนี้น้องๆ time อะไร time time คือเวลาครับมันไม่มีมันไม่มีเวลามากพอที่น้องจะเก่งทุกด้านได้ครับบอกเลยน้องก็ต้องเลือกเอาว่าน้องอยากจะเก่งด้านไหนนะครับเพราะนั้นต้นทุนของของจริงๆอ่ะมันมีเวลานะครับสามารถลงลึกความรู้แต่ละให้เก่งทุกด้านได้อันนี้อันนี้จริงๆอ่ะมันเหมือนจะดีนะแต่ว่าจริงๆในชีวิตจริงมันมันทำได้ยากนะครับแล้วในอุดมคติก็ทำได้ยากด้วย นะครับในอุดมคติก็คือเก่งทุกอย่างเนี่ยมันมันทำยากครับเพราะฉะนั้นก็คือเอาตามหลักจริงๆแล้วก็คือ เลือกเก่งด้านที่เราถนัดนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าเอาจริงๆแล้วพี่ว่าข้อสี่น่าจะดูมีน้ำหนักว่าข้อห้านะเพราะว่าข้อห้ามันดูเหมือนกับว่ามันเป็นไปไม่ได้นะเนาะ ไอ้เก่งทุกด้านได้นะครับประมาณอาจจะเก่งได้มากขึ้นกว่านิดนึงแต่ว่าคงจะเก่งลึกเท่ากับฝีมือแบบเอ่อที่เฉพาะด้านเดียวเลยอาจจะไม่ได้นะครับใช่เพราะฉะนั้นในชีวิตจริงมันก็เลยมีหมอเฉพาะทางนั่นเองนะครับก็คือรักษาด้านเดียวไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยจากแบบจบมารักษาได้สิบโรคหมอเฉพาะทางรักษาเหลือได้แค่โรคเดียวแสดงว่าหมอรักษาสิบโรคก็เก่งกว่าเหรออันนั้นต้องดูบริบทด้วยครับว่าเอ่อการลงลึกในแต่ละโรคเนี่ยมันประมาณไหนนะครับประมาณนั้นใช่อ่ะฮะความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเนี่ยมีความรู้กว้างลึกก็คือแน่นอนครับว่า เอ่อคนที่รู้กว้างแต่ไม่ลึกเนี่ยก็อาจจะทำบางเรื่องไม่ได้นั่นเองนะครับอ่ะตอบข้อสี่นะขนาดสั่งยาน้องๆมันยังมีบัญชียาเนี่ย คนที่แบบว่า เอ่อบัญชียาบางชนิดนะครับนะครับหมอบางคนต้องจบเฉพาะทางถึงสั่งได้นะหมอทั่วไปสั่งไม่ได้นะครับประมาณนั้นเขาให้สิทธิ์ของหมอที่จบลึกกว่านะ โอเคอ่ะข้อสิบนะครับ น้องโยได้พาคุณยายไปหาหมอรักษาตาครับโรงพยาบาลอยู่ใกล้บ้านและครั้งที่พบหมอน้องโยจะพบพบกับคุณเอ่อเข้าพบพร้อมกับคุณยายก็คือเหมือนกับว่ามีคนพาคุณยายไปนะคุณยายไปคนเดียวไม่ได้เพราะคุณยายพูดไม่รู้เรื่องโอเคให้น้องโยเป็นตัวแทนสื่อสารกับคุณหมอครับไปโรงพยาบาลแต่ละครั้งเปลี่ยนหมอไปเรื่อยๆโอเคแน่นอนว่าเวลาเราไปหาหมอจริงๆมันก็เปลี่ยนหมอไปเรื่อยๆน้องอยู่ที่ว่าน้องเข้าไปเจอหมอคนไหนขึ้นไปตรงนั้นครับใช่วันนี้ก็เป็นอีกวันที่คุณหมอมาหาเอ้ยไม่ใช่ น้องโยพาคุณยายมาหาหมอใช่ป่ะแต่หมอให้การตรวจก็คือเป็นหมอหน้าใหม่ครับเราเพิ่งย้ายมาทำงาน เป็นวันแรกถ้าคิดว่า ข้อใดจะทำให้น้องโยเริ่มไม่มั่นใจฝีมือในการรักษาของหมอหน้าใหม่คนนี้มากที่สุดนะครับ โอเคข้อดีหมอหน้าใหม่ดูหน้าเด็กเกินไปครับอันนี้เป็นประเด็นนะ พูดไม่มีหางเสียงดูไม่มีประสบการณ์ พอหน้าเด็กก็เลยไม่ค่อยมั่นใจหรือเปล่า ข้อสองครับ หมอหน้าใหม่ครับ ใช้วิธีการรักษาต่างจากหมอหลายๆท่านก่อนหน้านั้น หมอหลายท่านอาจจะรักษาวิธีคล้ายๆ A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  แล้วหมอหน้าใหม่ฉีกมา B เลย ประมาณนั้น ใช่ ข้อสามหมอหน้าใหม่พูดเสียงเบาตะกุกตะกักวนไปวนมาดูไม่มั่นใจ ข้อสี่หมอหน้าใหม่บอกว่าผมไม่เคยรักษาโรคนี้มาก่อน ข้อห้าหมอหน้าใหม่ขอเปิดตำราแพทย์ด้วยทำการรักษาด้วยได้ไหม โอ้โห เอาไงดีครับ อ่ะมาเรามาเคลียร์ทีละประเด็น โอเค อย่างแรกก่อนเลยพี่ขอเอ่ออันที่ห้าก่อนนะครับ การขอเปิดตำราแพทย์ในการทำการรักษาเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเขาไม่เคยรักษาโรคนั้นมาก่อนนะครับ เขาเพียงแค่ว่าต้องการ เพิ่มความมั่นใจ ใช่ เพราะว่าบางทีการรักษาอันเนี้ยเขาอาจจะไม่ได้เจอเคสนี้บ่อยครับ แต่ว่าจริงๆเขาอาจจะรักษาได้ นะครับ ประมาณนั้น เพราะนั้นไอ้นี้ก็คืออาจจะทำให้เราแบบว่าไม่มั่นใจก็อาจจะเป็นเหตุผลที่น้อยนะที่จะไม่มั่นใจ เพราะว่าหมอเก่งๆเขาก็เปิดตำราได้นะเพื่อความมั่นมั่นใจของตัวเองนะครับ ประมาณนั้น โอเคเออบอกว่าผมไม่เคยรักษาโรคนี้มาก่อนอ่ะฮะ จริงๆก็เป็นไปได้นะครับ แต่ว่าเขาเก่งมากนะ เก่งโรคนี้ แต่ว่าไม่เคยแบบลงดาบครั้งแรกอะ่ะ เหมือนกับทฤษฎีรู้แน่นเลย แต่ว่าปฏิบัติอาจจะยังไม่เคยนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่เก่งนะครับ ประมาณนั้น ไม่เคยรักษาโรคนี้มาก่อน แต่ว่าทฤษฎีโอ้โหอาจจะอัดแน่นก็ได้ เพราะฉะนั้นก็อาจจะยังไม่ใช่นะครับ โอเคอ่ะเรามาดูหน้าเด็กเกินไปผู้มีหางเสียดูไม่มีประสบการณ์ การที่หมอหน้าเด็กก็การันตีไม่ได้ว่าเขาอาจจะเก่งก็ได้นะ หน้าเด็กแต่ว่าเก่งก็ได้นะครับ ตัดสินไม่ได้นะ ตัดสินจากหน้าตาไม่ได้ ใช่ ใช้วิธีการรักษาต่าง อันนี้ก็ตัดสินไม่ได้นะครับ หมอก่อนหน้านั้น รักษาวิธีนี้ อันนี้เขาอาจจะใช้วิธีรักษาใหม่ก็ได้ เป็นอีกวิธีหนึ่งเป็นวิธีใหม่ครับ ใช่ เพราะฉะนั้นบางทีหมอเขาอาจจะใช้วิธีรักษาไม่เหมือนกันก็ได้นะ เป็นเทคนิคของแต่ละคนนะครับ อันนี้เราก็ต้องถามว่าใช้วิธีรักษาอะไรยังไงครับเขาก็ให้เขาอธิบายว่าเอ่อมันมีอ้างอิงจากงานวิจัยตรงไหนนะครับ ที่รักษางี้แล้วมีโอกาสหายกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยประมาณนั้นก็คุยกับหมอเขาประมาณนั้น อันนี้ก็คือได้ เพราะนั้นอันที่ดูแล้วมันดูแบบว่าทำให้คนไข้เริ่มแบบไม่มั่นใจฝีมือแล้วก็คือการที่ตัวหมอเองแหละพูด พูดจาแบบ ตะกุกตะกักนะครับ จริงๆตะกุกตะกักมันก็ไม่ได้การันตีนะ น้องว่าไอ้ประโยคพวกเนี้ยอะไรที่ทำให้ คนไข้รู้สึกไม่มั่นใจ อ่ะบอกเลยอันนี้น้องๆ ไม่มั่นใจ คือขนาดตัวหมอเองแม่งยังไม่มั่นใจอ่ะ อ่ะคนไข้ยังมั่นใจได้ไง ไอ้วนไปวนมาเนี่ยก็เสียงเบาอันนี้ยังไม่ใช่ประเด็นครับ ตัวนี้แหละครับ ตัวที่ทำให้เราเริ่มไม่มั่นใจ เพราะว่าหมอดูแบบไม่มั่นใจเลย ใจเราก็ไม่ดีด้วยนะครับ เพราะนั้นเวลารักษาเนี่ยก็คือรักษาด้วยความมั่นใจนะ ประมาณนั้น อ่ะสามนะครับ ประมาณนี้ โอเค เอาละต่อมาอันนี้เดี๋ยวเป็นอีกคลิปหนึ่ง